สวัสดีสวีดัตคุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาที่เราไปปั่นกลุ่มหรือเวลาไปแข่งช่วงจังหวะเข้าด้ายเข้าเข็ม เราไม่มีแรงที่จะปั่นตามกลุ่ม หรือเราไม่มีแรงที่จะปั่นหนีกลุ่มนะครับ อย่างเช่น ช่วงกิโลเมตรสุดท้ายหน้าเส้นนะครับ หรือเวลาที่มีคนหนีนะครับ เราอยากจะไล่ตามเราตามไม่ทัน หรือเราหลุดกลุ่มแล้วเราอยากจะไล่กลุ่ม เราก็ตามไม่ทันนะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยประสบปัญหาแบบนี้นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราเน้นซ้อมแต่ endurance อย่างเดียวนะครับ endurance ปั่นโซน1โซน2นะครับ โซน3ก็ได้นะครับ แต่พอถึงเวลาจังหวะเข้าด้ายเข้าเข็มนะครับ เราพยายามกดแล้วนะครับ แต่ว่าได้แป๊บเดียวนะครับ คือขาเรามันไม่มีแรงไม่สามารถที่จะทน load สูงๆได้นะครับผม เพราะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับผมมานำเสนอสูตรซ้อมนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับผมโอเค สูตรนี้ฝรั่งเขาเรียกว่าสูตร Full Gas นะครับ Full Gas นะครับ <laughs> ก็คือว่า ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าเหมือนว่าเราขับรถแล้วเราเหยียบมิดอะไรประมาณนี้
รักใครก็รักไป รักใครก็รักไป รักให้สุดๆรักใครก็รักให้สุดๆ
ครับก็คือ จะเต็มที่นะครับจะเต็มที่แต่ไม่ใช่ sprint นะครับไม่ใช่ sprint ก็คือ สูตรนี้เราจะปั่นอยู่ที่ประมาณโซน6นะครับถ้าใครใช้วัตต์นะครับหรือว่าถ้าใครใช้หัวใจก็คือหัวใจเกินร้อยว่างั้นนะครับมีเท่าไรใส่หมดนะครับแต่ว่าไม่ใช่ sprint นะครับโอเค แล้วคราวนี้ มันจะมีประโยชน์ยังไงนะครับมันจะมีประโยชน์ก็คือว่ามันจะสามารถยกระดับนะครับเขาเรียกว่าระดับ lactate threshold นะครับเวลาที่เราฝึกซ้อมไปนะครับมันจะมีระดับ lactate threshold นะครับก็คือว่าระดับที่กรดแลคติกของเราเนี่ยร่างกายจะเคลียร์ทันนะครับคือมากกว่านี้เคลียร์ไม่ทันน้อยกว่านี้มันก็ เรียกว่าเบาเกินว่างั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยระดับ lactate threshold คือพอดีนะครับร่างกายเนี่ยเคลียร์ได้พอดีไม่มากไม่น้อยนะครับคราวนี้เวลาที่เราซ้อมจักรยานนะครับตอนแรกเนี่ยระดับ lactate ของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาเราซ้อมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยกระดับขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้สูตรเนี่ยมันจะสามารถยกระดับ lactate threshold ของคุณขึ้นไปอีกนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมแปะเอาไว้นะครับว่ารายละเอียด lactate threshold เป็นยังไงนะครับเอาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมโอเคหลักการก็ประมาณนี้นะครับก็คือเราปั่นที่ เรียกว่าหนักๆนะครับหนักๆหนักๆสุดชีวิตเลยนะครับ <laughs> เหยียบหมดไมล์นะครับ full gas นะครับเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมันเรียกว่าคุ้นชินกับ load สูงๆนะครับ โอเคซ้อมยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เลือกทางซ้อมเป็นทางลาดหรือทางเนินขึ้นลงเล็กน้อย ปั่นวอร์มอัพ 15 นาที โซน 1-2 ช่วง 5 นาทีก่อนซ้อมจริง ปั่นโซน 4-5 นาน 1-2 นาที เพื่อให้ขาพร้อม เมื่อถึงตำแหน่งที่เราสามารถซ้อมได้สะดวก ให้ปั่นที่โซน 6 นาน 30 วินาที จับใน drop ทำตัวนิ่ง ๆ ไม่ใช่สปรินต์ พัก 90 วินาที โซน 1 ทำซ้ำทั้งหมด 8 ยก Warm down 15 นาที โซน 1
เราซ้อมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับหมดเรี่ยวหมดแรงกันไปเรียบร้อยแล้วก็คือว่าสูตรนี้นะเราสามารถซ้อมได้นะครับอาจจะเป็นสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับช่วงก่อนที่เราจะแข่งนะครับประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับก็คือว่าไอ้ช่วงที่เราเก็บ endurance เนี่ยไม่จำเป็นต้องซ้อมนะครับไม่จำเป็นต้องซ้อมเราเก็บเอาไว้ซ้อมเฉพาะช่วงก่อนแข่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายมันล้าเกินไปนะครับโอเคทำประมาณสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับลองดูสัก 2-3 เดือนนะครับแล้วลองดูว่าเวลาที่เราไปเจอสถานการณ์ที่เราต้องใช้แรงมากๆเนี่ยเรามีการพัฒนาขึ้นหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะหาผลิตภัณฑ์ดูแลจักรยานนะครับ ทางร้าน Training with Jack นะครับมีทั้งใน Shopee และใน Lazada นะครับมีผลิตภัณฑ์ดูแลจักรยานยี่ห้อโมทิฟนะครับจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับมีไว้บริการท่านนะครับสามารถแวะไปเยี่ยมชมได้นะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเราจะได้ติดตามได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้ขอพลังแห่งจักรยานจงสถิตกับท่านสวัสดีครับ